สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเที่ยวไปไทยลาวค่ะ วันนี้หยกอยู่หน้าอนุสาวรีย์เนาะกำลังจะไปเดินเล่นตรงริมโขงเนาะ วันนี้ผ่านอนุสาวรีย์ช่วงหัวค่ำนะคะ เขาเปิดน้ำพุพอดี เปิดน้ำพุพอดีก็เลยแวะถ่ายรูปหน่อย ถ่ายบันทึกไว้หน่อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังวิวกำลังสวยเลย แต่ว่าเสียดายมาเย็นไปนิดนึง คน คนช่วยขับรถเขาเพิ่งเลิกงาน <laughs> เมื่อคืนเรามาดึกก็เลยไม่เห็นคนเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็คือคนกำลังเยอะเลยนะคะ คล้ายๆมีตลาดนัดย่อมๆนิดๆ อืม อันนี้จะเป็นส่วนของเล่นเด็กนะคะ อืม ร้านของเล่นเด็ก อ๋อ เหมือนว่าผู้ใหญ่พาเด็กมาเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ซื้อของเล่นด้วย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นวิวหน้าอนุสาวรีย์นะคะ คือเขาจะเปิดน้ำตก อ่า น้ำ น้ำพุนะคะ น้ำพุแค่ช่วงหัวค่ำ อันนี้ช่วงหกโมงกว่านะคะ ประมาณนี้ อันนี้พาเด็กๆมาเดินเที่ยวเดินเล่นได้นะคะ เดินออกกำลังกายก็ได้ นี่นะคะ โอ้ย สวย นี่นะคะ นี่ นี่ช่วงนี้กำลังสวยเลย โอ้โห ขึ้นสูงมาก อือหือ อ่า อันนี้วิวรอบๆเนาะ อันนั้นสำนักงานนายกวะแม่นบ่ อันนั้นจะเป็นส่วนด้านข้างจะเป็นสำนักงานนายกเนาะ คนมาหาถ่ายรูปถ่ายอย่างยามมื้อแลง อากาศอากาศดีได้สองสามมื้อมันนี่เนาะ นี่บ่ฮ้อนปานใด เดินห่างผู้คนหน่อยเนาะจะได้เปิดแมสได้หน่อยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ไม่ได้พาลูกๆมาลูกๆอยู่บ้านกับตากับยายนะคะก็เลยมากับแฟนแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วยขับรถหนึ่งคน <laughs> ส่วนพรุ่งนี้จะขึ้นหลวงพระบางนะคะน่าจะช่วงเย็นนะคะเพราะว่ารถไฟหาซื้อตั๋วยากมากนะคะ วันนี้ก็ไปต่อแถวซื้อรถซื้อตั๋วรถไฟเขามาแล้วนะคะ ดูบรรยากาศด้านหลัง เดี๋ยวเราย้ายไปจุดอื่นนะคะไปถ่ายรูปตรงจุด ลาน ไอ้ริมโขงเนาะแม่นปะ ไปริมโขงนะคะกำลังจะไปที่รถแล้ว ตอนนี้เรามายางกันอยู่ที่ตลาดนัดกลางคืนเนาะถนนคนเดินแคมป์ของเนี่ยเสื้อผ้าขายครับคือคือกับคือกับไทยเห็นแหละเนาะ
แฟชั่นศูนย์รวมแฟชั่นวัยรุ่น
เออพวกเสื้อผ้า ศูนย์รวม ศูนย์รวมแฟชั่นวัยรุ่น <laughs> รุ่นไหน <laughs> รุ่นไหนตามใจมากเลือกเอาโลด <laughs> มีทุกรุ่นเนาะ
มีทุกรุ่น
อันนี้กะก่อนเข้าตลาดนัดก็ให้ใส่แมสปิดปากกันเบิดทุกคนเด้อเพิ่นบ่ได้ให้ปล่อยแมสไป หาเข็มขัดให้เพิ่นก่อนเพิ่นจะได้เข็มขัดเพิ่นบ่ได้สายฮัดแอวเพิ่นมา เออเครื่องหลายเลยเนาะ เครื่องขายหลายฮะ
อือฮึ
โกโกวาหลายเนาะอยู่ใส่ก็มีแต่โกโกวา <laughs> อืมกินกระแลมก่อน
ไอติมบ้านๆมาลองลองลองแวะดูไอติมที่ลาวทำเองทุกอย่าง
อ้าวไอติมบ้านๆไอติมของเรา อ่ะ เออ ไปไปกัน
แรมอะไรนะ
กระแลมบ้านๆ <laughs> กระแลมบ้านๆไอติมจากใจกระแลมจากใจ เออ
เอารสใด
เอาเอากะทิ เออ
เอาจอกเอาจอกสิบห้าก็ได้ สองจอก
เอออันนี้ราคาเนาะ จอกน้อยคือไส้เอส
คือหนึ่งหมื่นครับ
จอกละหนึ่งหมื่นเด้อ <laughs> จอกละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วก็หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบเก้าพัน
เอาเอาเอากะทิอันเดียวก็ได้
อ๋อท็อปปิ้งมีท็อปปิ้งให้พร้อมใช้ได้สามอย่างว่ะ อันนี้ไม่อย่างนี่ ข้าวกำว่ะ ข้าวกำก็ได้
กะทิกระเผือกเด้อ
แล้วก็อันนั้นไม่อย่าง อันสุดท้ายอ่ะ เออมักอื้อ แม่อื้อ ใส่ เท่าไหร่
ปิ้ง
เธอเธอกินกับเรานะ
เด้
เท่าไหร่สาว
เอาตัวไหนลูก
สามสิบ เธอใส่หยัง
อันนี้หว่า ใส่นี่ใส่ข้าวแล้วก็ใส่สาลี
อืม
ใส่หมูอื้อ
หนึ่งหมื่นห้าพันกีบสามสิบบาทสามสิบปลายบาทสามสิบห้าบาท อืม
ไอติมของบ้านๆอยากให้ลองชิม
ไอติมของบ้านๆคนบ้านๆกิน แต่ว่าแซ่บเลย
ตรงนู้นมีอะไรอ่ะ
อ่าเขาเต้นแอโรบิก
อืม ปีนั้นที่กินอยู่ที่บุญธาตุหลวงอ่ะอร่อยดี ประเทศไทยประเทศไทย <laughs> ข้ามถนนข้ามน้ำไปเป็นประเทศไทย อืม อันนี้ด้านล่างด้านล่างจะเป็นโซนของกินนะคะ นั่งชิลนั่งชิม <laughs> โซนทางนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้า อันนี้ไม่ได้เดินลงไปดูเนาะเพราะว่าจะเดินชิลเล่นๆไปก่อนเพราะว่าจะต้องรีบกลับไปกินข้าวที่บ้านเพราะว่าแม่ทำกับข้าวรอ ฝั่งนั้นจะเป็นหนองคายเนาะประเทศไทย ตรงข้ามกับท่าโพธิวิสัยมันอยู่ฝั่งพูนอันนี้สีเชียงใหม่ ตรงข้ามนี่เป็นสีเชียงใหม่แม่นบอกอืม ตรงข้ามฝั่งนู้นจะเป็นอำเภอศรีเชียงใหม่ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะจนเจอป้ายแล้วป้ายตรงถนนคนเดินเนาะด้านล่าง เฮ้ยเขาทำน้ำตกสวยนะ เนาะมุมน้ำตกสวย อันนี้คืออะไรอ่ะ นาคาราช นาคาราชซิตี้แม่นบ่
นาคาซิตี้
นาคาซิตี้แล้วเฮาราชมาใส่ค่ะ นาคา นาคาแล้วตรงกลางมันอย่าง
อ๋อนาคาราชเอ่ยมาแล้ว
เอาเขาอ่านถึกถ้าวันนี้โอ้ย
นาคาราชซิตี้
เริ่มเถียงกันแล้ว เออนาคาราซิตี้เพื่อนมูบอกว่านาคาซิตี้เขาก็ว่าเขาไม่ได้อ่านผิดเนาะเออ
ลืมลาดลืมลาด
ลืมลาดได้จังไหนอุ้ย อันนี้นาคาซิตี้เนาะ มานั่งฟังเพลงมานั่งชิลได้อยู่นะ นี่เราก็เดินเล่นของเราไปเรื่อยนะเนี่ย <laughs> เผาคลิปอย่าว่ากันนะไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆวันนี้แบบ <laughs> เหนื่อย เมื่อคืนก็นอนกันดึกเลยเมื่อคืนตีสองโอ้โห ตอนนี้เหมือนว่าโดนแซวนะคะ หยกเข้าหยกกับเรามาทีก็คือแบบแปลกๆนะปีปีปีนู้นมา ไฟดับปีนู้นมาถึงถึงที่ลาวไฟดับนะปีนี้มาถึงที่ลาวเลี้ยวรถลงบ้านปุ๊บ ท่อน้ำประปาแตกนะแต่ไม่ได้แตกที่บ้านแต่ว่าคือน้ำที่บ้านก็คือดับด้วยน้ำที่บ้านก็คือไม่ไหลด้วย นะคะเขาก็เลยแซวบอกว่าถ้าครั้งหน้ามาหยกมาที่บ้านอาจที่บ้านอาจจะน้ำท่วมนะคะ อันนี้วันอย่างวันวันวันพุธ
จ้ะ
เห็นปะ
จ้ะ
อันนี้คือวันพุธนะคะ วันหวยออก <laughs> วันหวยลาวออกนะ คนตั้งโต๊ะขายหวยเต็มเลยเต็มถนนเลย
หวยลาวจะออกอาทิตย์หนึ่งสามรอบ
หวยลาวออกอาทิตย์ละสามรอบนะคะสำหรับนักเสี่ยงดวงนะคะ
จันทร์พุธศุกร์
เราก็เสี่ยงดวงทุกรอบเลย โดน โดนตัวหนึ่งบ้าง โดนสองตัวบ้าง โดนสามตัวบ้าง แต่ว่าอยู่คนละตำแหน่งก็เลยไม่ได้ตังค์นะคะ <laughs> อันนั้นก็ร้านร้านอาหารนี่หว่า ห้านอาหารระเบียง สอง เข้าซอยเมืองสิงห์ อ๋อ มันมีสะพานเดินเข้า นี่หมูซามูไร หมูปิ้ง ไม่จากบาท เธอจะกินนี้ใช่ไหม เฮ้ย กินปะ พี่ตื้อคนเดียว เอาสาม เอาห้าไม้ก็ได้ อันนี้จ้ะ เป็นฟ่อนเลย
มาที่นี่รวยนะ จ่ายทีละเป็นแสน
โอ้สี่ล้านจะหมดแล้วด้วยวันนี้ <laughs> อ่ะป้าย ย่านฟ้าผ่าไป <laughs> ตอนนี้ก็เดินซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินเล่นเดินกินเดินเที่ยวนิดหน่อยเนาะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านเนาะไปกินข้าวที่บ้าน เพราะว่าแม่โทรตามลูกๆโทรตามแล้วนะคะ ว่าเขาทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เดินเที่ยวตลาดนัด เดินดูไฟตอนกลางคืนนิดๆหน่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็กลับบ้านดีกว่านะคะ ลูกโทรตามอีกแล้วนะคะ เที่ยวไปไทยลาวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สบายดีค่ะ บ๊ายบาย